เชียร์ใครร้องชอบใครเชียร์ใคร ยินดีด้วยกับ Miss Grand Thailand 2020 Miss Grand ระนอง
พี่หนูรู้สึกภูมิใจมาก หนูพูดได้คำเดียวว่า หนูมีต้นทุนที่ไม่เท่าคนอื่น วันนี้คำว่าพยายามมันไม่เคยฆ่าใคร เรามีต้นทุน ที่ไม่เท่าคนอื่นอย่างที่บอกไป หนูตัวไม่ได้สูงมาก ขนาดที่จะยืนอยู่ตรงนี้แล้วคนอื่นเห็น แต่หนูต้องทำยังไงเพื่อให้ได้มง หนูต้องสู้มากคนอื่น หนูเจ็บแต่หนูทน หนูคิดว่าที่หนูได้วันเนี้ย เขาเห็นความสามารถหนู ลูกอยากให้ทุกคนจำในแบบที่หนูเป็นแบบนี้ หนูไม่อยากเป็นแบบเหมือนคนอื่น หนูอยากให้คนจำในแบบที่เป็นตัวของหนูเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต้นทุนที่ว่าไม่เท่าคนอื่นนอกจากเรื่องความสูงมีอะไรบ้างที่เรารู้สึกว่าเรา ด้อยกว่าคนอื่นเขา
หนูมีปัญหาเรื่องการเดินค่ะ เพราะว่าเท้าขวาของหนูเส้นเอ็นเคยขาด ดังนั้นแล้วเวลาที่หนูใส่รองเท้าส้นสูง หนูจะเจ็บทุกครั้งที่ก้าวเท้าขวา ทุกครั้งที่พี่เห็นหนูยิ้มบน on the stage หนูบอกได้คำเดียวว่าหนูเจ็บ แต่หนูต้องยิ้มเพราะนั่นคืออนาคตของหนู หนูสู้หนูสู้เพื่ออนาคตของหนู มันไม่ใช่เพียงแค่มงกุฎพี่ มงกุฎมันซื้อก็ได้ แต่ตรงเนี้ยหนูรู้หลังจากนี้หนูจะมีอนาคตที่ดี หนูมาตรงนี้เพื่อมาเอาอนาคตที่ดีค่ะ
อืม
หนูคิดว่ายังไงเอาแบบ มัดใจกรรมการได้ว่าต้องได้
ความเป็นตัวเองค่ะพี่ ความเป็นตัวเองมันไม่เฟกมันออกมาจากใจ และมันจะอยู่ตรงเนี้ยไปอีกนาน มันไม่ใช่อยู่แค่วันเดียวเหมือนที่หนูเคยบอกค่ะ
ความเป็นตัวเองของหนูคืออะไรบ้างอะคะที่บ่งบอกตัวตนเลยอะ
จริงใจ หนูเป็นคนที่จริงใจ หนูบอกกับเพื่อนในทีมว่า ถ้าหนูไม่ติดเข้าไปใน top 5จงดีใจในสิ่งที่คุณได้ เพราะยังไงแล้วอะถ้าคุณเข้าไปใน top 5ใน5คนนั้นคือเพื่อนของหนู
อืม
หนูภูมิใจแล้ว
แล้วปีนี้แบบว่าเป็นแบบผิวสีทั้งสองคนจับมือกันเป็นไงบ้างตอนแรก
ฝาแฝดหนูค่ะ
จริงไหมแล้วตอนนั้นคุยอะไรกันไหมตอนนั้นคุยอะไรกันไหมครับ
หนูบอกว่าถ้าอินดี้ได้น้องก็โอเคเลยนะ ถ้าหนูได้หนูก็คือเราทำงานด้วยกันปีหนึ่งอะพี่
อ่าฮะ
ดังนั้นแล้วว่า5คนอะ คือรักหมดเลยอะ
อื
ใช
ม่ น่ารักมากน่ารักมาก
ขอบคุณค่ะ
อ่า
อินดี้ค่ะ
อินดี้เป็นไงบ้างอินดี้จับมือตอนจับ
จับมือสองคน
ตอน
มือ
ลุ้นไหมตอนนั้น
จับมือสองคนก็คุยกันว่าแบบเฮ้ยนี่มันคือจริงๆเราสองคนจริงๆใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อือหือ
เหมือนเราเห็นกันในกระจกอะพอมายืนจับมือหันหน้าเข้าหากันอะ
<laughs> เออ
มันเหมือนกันมากไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหน้าตาเราสองคนนะเนาะแต่ก็ดีใจกับพี่น้ำก็
ขอบคุณค่ะ
ต้องบอกว่าสมมงจริงๆเพราะว่าพี่น้ำตอบคำถามดีมากเดินทุกอย่างคือสู้จริงๆ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนั้นคิดไหมว่าเราก็มีสิทธิ์อาจจะเป็นเราก็ได้
หนูเชื่อว่าทุกคนตรงนี้คิดเหมือนกันหมดค่ะว่าเราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้ที่หนึ่ง
อื
แต่หนูเชื่อว่าทุกอย่างก็ตัดสินไปอย่างถูกต้องแล้ว
ม
ค่ะ
ทุกคนเห็นตรงกันหมดแล้วเนาะ
Thank you baby.
แย่
อ่า พัชชา
ค่ะ <laughs> วันนี้ก็เป็นนักกวาดบ้านอีกแล้ว <laughs> กวาดไป 4 ค่ะ ก็ดีใจมากๆค่ะที่วันนี้มาอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ยิ้มทำไม
ยิ้มเฉยๆ
แล้วก็ดีใจกับน้องทั้งสองคนด้วยที่แบบคือเมื่อวานเนี่ยมีการซ้อมด้วยนะคะ แล้วเขาก็ยืนจับมือกันจริงๆ
เอาจริงเหรอ
แล้วเราอะขนลุกมากเราบอกว่าเราแบบเรารู้สึกว่าเราจะต้องได้เห็นภาพนี้อีกครั้ง แล้วก็แบบดีใจกับน้องมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ออยเป็นไงบ้างออย
ก็รู้สึกแบบดีใจมากๆค่ะ แล้วก็ดีใจกับเพื่อนอีกทั้ง 4 คนนะคะ ก็ดีใจกับเพื่อนทั้ง 4 คนนะคะ ที่แบบว่าวันนี้เนี่ยเราได้ทำงานร่วมกันแล้วเป็นทีมเดียวกันแล้วแล้วมาดูกันว่าผลงานปี 2020 พวกเราจะรังสรรค์ออกมาไม่ใช่แค่ความสวย แต่เราจะทำให้ทุกคนเห็นว่าองค์กรมิสแกรนด์ของเราเนี่ยมันไม่ได้มีดีแค่สวยอย่างเดียว เราจะทำให้ทุกคนเห็นว่ามันดีกว่านั้นมากเลย
ใช่ค่ะ
มาแก้มือตัวเองด้วย
ใช่ค่ะ
ครับอีกด้านนี้ โอ้โห วันนี้คือเก๋มาก วันนี้คือหมุนแบบหมุนเยอะมากเลย เป็นไงบ้างตอนนั้นคิดอะไรอยู่
ค่ะสี่รอบ
สี่รอบครึ่งนะพี่นับอยู่
ใช่ค่ะสี่รอบก็ดีใจค่ะจากนางงาม no name ที่ไม่มีใครรู้จักเลย วันนี้เราได้พิสูจน์แล้ว เราเอาความสามารถเราพิสูจน์ว่าเราทำได้ ก็อยากให้ทุกคนรู้ว่าเวทีนี้คือไม่มีการล็อกไม่มีการอะไรเลย ก็ใช้ความสามารถล้วนๆถึงมายืนอยู่จุดๆนี้ได้ค่ะ
คิดว่าอะไรในตัวหนูที่มัดใจกรรมการให้เลือกหนูเข้ามาเป็นทีมมิสแกรนด์ไทยแลนด์ปีนี้ฮะ
ศักยภาพค่ะ ศักยภาพล้วนๆเลย ก็อย่างที่บอกนะคะ โบตัวเล็กแทบจะตัวเล็กที่สุดเลย แต่ว่าโบก็ใช้ศักยภาพที่โบมีแสดงออกมาทั้งหมด แล้วก็โบคิดว่าจุดๆนี้แหละค่ะที่สามารถมัดใจกรรมการได้ค่ะ
สำหรับน้ำปีนี้จะเตรียมตัวไปสู้ศึก
International
ก็ต้อง step เดิน step เดิน step เดินแล้วก็มากกว่านั้นก็คือ represent เราก็ต้อง เตรียมอีกหลายอย่างค่ะพี่หนูว่าคิดว่าตรงนี้พร้อมแต่คิดต้องพร้อมกว่านี้อีก เพื่อจะ represent Thailand ค่ะ
แล้วตอนนี้ทราบยังว่าตัวเองจะต้องไป ประกวดที่ไหนประเทศไทยหรือว่าที่เวเนแล้วตอนนี้
ตอนนี้หนูคิดว่าเดี๋ยวต้องรอโควิดก่อนนะคะ
โควิดนะ
แล้วคนอื่นๆก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้ส่งออกด้วย
ใช่ค่ะก็มีสิทธิ์ได้ส่งออกด้วยเหมือนกัน
พร้อมยังไงบ้าง
แต่ละคน
ก็มีความเตรียมพร้อมเต็มที่ค่ะ ก็นับตั้งแต่วันนี้ก็จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ รับรองว่าประเทศไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอนค่ะ
ก็มารอดูกันว่าไปต่างประเทศจะไปกี่ใบนะคะกระเป๋า จะเตรียมไปกี่ใบ จะเป็นมิสเปลี่ยนชุดแค่ไหน แล้วก็จะทำให้ทุกคนได้เห็นเหมือนกันค่ะว่าประเทศไทยเราเนี่ยไม่เป็นรองใครแน่นอนค่ะ
ค่ะก็จะบอกว่าตั้งแต่วินาทีที่เราได้รับมงเนอะก็เตรียมพร้อมแน่นอนค่ะ ชนะแน่นอนไม่แพ้ชาติใดแน่นอนเนอะ
มันอีกแล้วมันอีกแล้ว
ค่ะบุญนัทก็คงเอา step ไปฟาดค่ะ อยู่นี่ฟาดแล้ว ไปก็คงฟาดยิ่งกว่าเดิมค่ะ
หมุน10 turn นะคะ
น้ำจ๋าขอบคุณแฟนๆหน่อยที่แบบติดตามเชียร์มาโดยตลอด
มิสลูกข่าง ก็ มันไม่มีคำพูดไหนเลยนะคะ ที่มันบรรยายได้ เพราะว่า หนูโดนดึงเข้าไปในกลุ่ม Facebook ค่ะพี่ ซึ่งมีคนรักหนูทั้งที่หนูก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงได้รักเรา เพราะฉะนั้นแล้วว่าเขาให้คำแนะนำหนูทุกอย่าง ตั้งแต่วันแรกถ้าพี่เห็นว่าหนูเดินยังไง หนูบอกว่าทุกครั้งที่หนูเดิน on stage ทุกครั้งที่หนู อยู่ในกอง หนูทำเต็มที่ทุกวัน และพี่เขาบอกว่าหนูต้องเดินแบบไหน หนูต้องตอบคำถามยังไง ซึ่งทั้งหมดมันมีผลกับหนูในวันนี้มากๆ น้องก็ ไม่หลอยเร่งเบื่อค่ะ ขอบคุณมากๆ ออกจากใจเลยนะคะ ออกจากใจก็ จะไม่ลืมบุญคุณที่ทุกคนให้ ก็อยากทุกคนค่ะ
โอ้ยลองแบบว่าสมมุติว่าไป international แล้วอ่ะ ลองมิสแกรนด์ไทยแลนด์หน่อยครับ เอานะ เต็มเต็มๆเลยนะ
พัชรพร จันทรประดิษฐ์ มิสแกรนด์ ไทยแลนด์
น้ำลายเต็มเต็ม
น้ำลายค่ะ ขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ